สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง พลายภูผาพังโบวี่ครับ วันนี้ผมกับปอยพัง โบวี่กับพลายภูผาลงเล่นน้ำด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เล่นน้ำเล่นท่าครับนี่ มีพัง โบวี่พังน้องสมและ และน้องสุดท้ายก็คือ พลายภูผาครับ เล่นน้ำเล่นท่าครับ มากหลายครับ แม่น้ำมูลของเฮาครับเพิ่นก็บ่ค่อยลึกปานใดดอกครับเพิ่น แล้งเพิ่นแห้งหลายครับน้ำบกบกแห้งครับนี่ น้ำตื้นน้ำตื้น ล่างให้สุดโตสุดโตเด้อควนตาเอ้ย เพิ่นครับพายภูผาเบิ่งก็หยอกพังน้องสมแล้วครับเพิ่น
บ่มีมองครับ มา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  มาพี่
มักหยอกกันครับ นี่ก็ซ้ำ สร้าง ครอบครัวกันนี่แหละครับนี่ เพราะว่าสร้างมีแต่สร้างพี่สร้างน้องครับนี่ พังน้องสมกับเป็นอันสร้างน้องชายของพ่อผมครับนี่ ครับตระกูลสร้างครับตระกูลสร้างครับมีสร้างหลาย มีตัวละเสือกสองเสือกครับนี่ ครับภูผาสิหยอกแต่พังน้องสมอย่างเดียวครับผม บรรยากาศในฝั่งมูลครับพี่น้องครับช่วงแรงๆครับช่วงสามโมงสี่โมงครับนี่ โอ้บรรยากาศคักๆครับ ครับเพิ่นเพิ่นได้หยอกกันแล้วครับเพิ่น ครับมุดน้ำตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ครับวันนี้ผมก็ให้ควานตาครับล่าง ล่างคนเดียวสามเชือกเลยครับ บรรยากาศฝั่งมูลนะครับเด้อครับนี่ บรรยากาศฝั่งมูลของเฮาครับ ครับเพิ่นก็ได้เล่นน้ำเสร็จแล้วเพิ่นก็ย่างขึ้นมาครับนี่ ควานตะเพิ่นก็เปลี่ยนโตขี่ครับเพิ่นก็ขึ้นพังโบวีครับ เพิ่นก็ปล่อยสองเชือกย่างตามหลังครับสร้างครอบครัวครับนี่ พังโบวีพังน้องส้มและพลายสุดหล่อของเราคือพลายภูผาครับ ลูกไส้ลาครับ ครับ ครับวันนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นจากน้ำมาแล้วครับวันนี้ เอาครับกวนตาสีขีมามาครับกวนตาครับ เอาสีขีมามาครับกวนตาครับ
ไปมาได้ครับ มาตัวหนึ่งมาสามครับ
โอ้กวนตารู้สึกรู้สึกจังไดเนี่ยครับนี่
รู้สึก สบายใจดีครับผม
ขี่ขึ้นตัวเดียวมาสามตัวครับ
ครับเอาง่ายแห้งครับถอย
ภูผามาทำไมลาเอ้ย มามามาภูผามา
เจ็บไหม เจ็บ
มามาภูผามานี่มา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 
เจ็บ
ภูผามามาเร็วมาเร็วมาลามามามา
เจ็บ
มาลามา มาลามามามา
เจ็บมา
ครับเพิ่นได้ย่างขึ้นมาแล้วครับ
เจ็บสูงมา
มาลามา
เจ็บ
เออย่างขึ้นมาแบบมีสง่าราศีครับ
เฮ้ย เราขันไปอยู่ไหม
ครับวันนี้เพิ่นก็จะไปผูกไปมัดแล้วครับ นี่พ่อตาจะเป็น ขวนเดียวครับแต่สามเชือกครับ เพิ่นจะเอาอันพัง โบวีไปมัดกันครับนี่ ครับนำทีมด้วยโบวีครับสองมากกับท่านน้องสมครับ ที่สามกับสุดรอยห้องนี่แหละครับ ครับควรตะเวลาลงครับผมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวิธีการมัด มัด ขาของช้างครับนี่ บ่แม่นเป็นการทรมานนะครับเด้อเป็นการ safety ไว้ครับ save ไว้เพื่อเพิ่นหลุดเพิ่นขาดครับนี่ พอดีพอดี ครับทักทายกันครับ ครับหมองนี้เพิ่นก็จะเป็นหลัก ยังกันเว้นครับเพิ่นผู้เฮ็ดต่อใหม่ครับเพิ่นอาศัยว่าสูงยาวๆเพิ่นไปลงไปเล่นน้ำได้ครับเพิ่น พังน้องโบครับนี่ นี่ขอต่อโซครับนี่ ครับวิธีการหมุนครับ
เดี๋ยวมันขึ้นราคามาเร็ว
มาใส่เนาะครับเนาะครับเอา นี่นะครับเอาผมครับนี่ก็เป็นพอของ พังน้องสมครับนี่
ว่าร้านเลยน้ำมูลพ่อ
ครับเพิ่นกับป้าลูกปลาหลานมาเล่นน้ำมูลพร้อมครับมาใส่หม่องน้ำครับนี่ อันนั้นก็ลูกชายเพิ่นครับนั่นเสียงเหลืองนี่แหละครับควนตะนะครับ เป็นเจ้าของพังน้องสมครับ สร้างครอบครัวครับสร้างพี่สร้างน้องกันนี่แหละครับนี่ พัง โบวีเพิ่นก็สิฮู้กุลักครับ กุลักแรงแรงเพิ่นอยู่หม้องใดเพิ่นก็ย่างไปแล้วครับนี่ ครับ ใส่สูงย่างไปแล้วครับ ผามาผามา มาเร็วมาเร็วหลามามา ครับไงกลุ่มเลยครับ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งออกบ่น้อครับน้อตัวใดอันพัง น้องโบตัวใดพังน้องสมครับนี่ วันนี้ก็สิขอโทษขออภัยครับเด้อ ฟังเสียงก็สิบ่ค่อยชัดแน่ครับเพราะว่าลมแห้งครับลมแห้ง ลมแห้งครับลมแห้งครับ อืม ตกแห้งใส่ครับหมดแรงครับ โอ้ ครับลมแรงมากนะครับเด้อพี่น้องครับ ลมครับลมละแห้งครับลมแห้งครับ ครับ ผมก็ขอฝาก ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อลมแห้งครับพี่น้องครับนี่ อ่า เร็ว เร็วนะครับ เร็ว